สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ น้องพิวและก็ฝนค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ฝ้าทีบาร์นะคะ หรือฝ้าแขวนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ฝ้าแขวนเป็นฝ้าที่ติดตั้งง่ายนะคะ สวยงามสะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะว่ามีอะไรบ้าง1ค่ะฝ้าเพดานนะคะ อยู่ด้านหลังนี่ค่ะ
ค่ะ
ขนาด60x 60นะคะ ของเราจะเป็นตาช้างนะคะ มีลวดลายก็คือผกามาศค่ะ พวงผกาค่ะ ไอสวรรค์ค่ะ ลีลาวดีค่ะ แล้วอะไรนะคะน้องพิว
ดอกแก้วนะคะ ร่มไม้แล้วก็ฟ้าใสนะคะ
ค่ะตัวที่จับอยู่นั่นคือ ทีซอยค่ะ
ตัวนี้ยาว 60 เซนใช่ไหมคะพี่ฝน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นทีเมนค่ะ หรือทียาวนั่นเองนะคะ
นี่ก็จะเหมือนทีซอยนะคะ แต่ตัวนี้ยาว 4 เมตรนะคะ
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นฉากชุบค่ะ
ฉากชุบค่ะ ยาว4 เมตรเหมือนกันค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
ตัวนี้ล่ะคะพี่ฝนคืออะไรคะ ไว้ใช้อะไรเอ่ย
อันนี้ลวดขาวค่ะ
เราจะใช้ลวดขาวเบอร์ 18 ใช่ไหมคะในการแขวน
ใช่ค่ะ ที่ถืออยู่นี่คือ1 กิโลนะคะ แล้วก็ตะปูดำค่ะ ตะปูคอนกรีตดำนะคะ
ตะปูคอนกรีตดำของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ที่ 18 มิลแล้วก็ 25 มิลค่ะ เท่านี้นะคะ ค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการคำนวณนะคะ เดี๋ยวให้น้องพิ้วคำนวณให้นะคะ ยกตัวอย่างเป็นห้องห้องหนึ่งนะคะ
ค่ะเราก็จะยกตัวอย่างห้องห้องหนึ่งนะคะ
เชิญค่ะ
คือวิธีการคำนวณอุปกรณ์ของฝ้าทีบาร์นะคะ เราก็จะยกตัวอย่างมาห้องห้องหนึ่งนะคะ นี่ จะมีความกว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ แล้วก็ยาว 4 เมตรค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราจะใช้วิธีการคำนวณก็คือเราต้องหาจำนวนห้องให้เป็นตารางก่อนนะคะ ก็คือเอากว้าง 4 เมตร ยาว 4 เมตร คูณกันเท่ากับ 16 ตารางเมตรนะคะ เมื่อเราได้ตารางมาแล้ว เราก็จะใช้วิธีการหาของจำนวนแผ่นก่อนนะคะจำนวนของฝ้าทีบาร์นะคะ เราก็จะใช้เป็น 16 ตารางเมตรนะคะ หารด้วย 0.36 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 45 แผ่นค่ะ ต่อไปจะเป็นฝ้าทีบาร์นะคะอาจจะต่อไปจะเป็นทีเมนนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 16 ตัวนี้จะใช้วิธีโดยการคูณ 0.48 นะคะ จะได้เท่ากับ 4 เส้นนะคะ 4 เส้นค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวทีซอยค่ะ ทีซอยของเรายาวอยู่ที่ 60 เซนนะคะ ตัวนี้คูณด้วย 2.88 นะคะ จะเท่ากับ 46 ตัวค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือฉากชุบนะคะ ฉากชุบยาวอยู่ที่ 4 เมตรเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้ 16 ตารางเมตร คูณด้วย 0.42 นะคะ จะได้เท่ากับ 7 เส้นค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวสุดท้ายก็จะเป็นลวดขาวนะคะลวดขาวเราใช้เบอร์18เราใช้อยู่ที่1กิโลและนี่คือเราคำนวณเอานะคะแล้วก็ตะปูคอนกรีตดำอยู่ที่1กล่องเพื่อใช้ตีฉากนะคะฉากชุบนะคะ เสร็จแล้วค่ะนี่คืออุปกรณ์ในห้องห้องหนึ่งนะคะที่ต้องใช้นะคะ
ค่ะ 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 ลูกค้าท่านใดที่คำนวณไม่เป็น อยากให้เราคำนวณให้ ก็สามารถเข้ามา ทางร้านได้นะคะ ร้านเราจะไปเส้นทางหนองสองห้องปอพานนะคะ
ค่ะ
หรือไม่สะดวก add ไลน์เข้ามาได้ที่ไหนคะน้องพิว
add ไลน์มาที่เบอร์ 0882542201 ค่ะหรือไม่สะดวกที่จะ add ไลน์ก็สามารถทักแชทเข้าไปที่เพจจำลองชัยโฮมเซ็นเตอร์ได้นะคะข้างล่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ คำนวณให้ฟรีนะคะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ